เขื่อนแก่งกระจานเป็นเขื่อนดินที่สร้างปิดช่องเขาสามช่อง มีความสูง ห้าสิบแปด เมตร และยาว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เมตร เริ่มใช้งานมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านการชลประทาน การบรรเทาอุทกภัย และการผลิตกระแสไฟฟ้า นอกจากนี้การขวางกั้นทิศทางไหลของสายน้ำตามธรรมชาติในครั้งนั้น ทำให้ผืนป่าเดิมเกิดเป็นทะเลสาบกว้างที่มีพื้นที่มากกว่า สามหมื่น ไร่ ซึ่งเหมาะสมกับการอาศัยหากินของฝูงสัตว์น้ำจืดนานาชนิด มันได้ส่งผลให้ชาวบ้านจำนวนมากได้หันมาประกอบอาชีพประมง โดยการจับสัตว์น้ำในเขื่อน สัตว์น้ำที่พบมีทั้งผู้ที่เคยอาศัยในถิ่นนี้อยู่เดิมก่อนการสร้างเขื่อน และบางส่วนมาจากการเพาะขยายพันธุ์ขึ้นใหม่ โดยเฉพาะปลาบึกที่กรมประมงได้นำพันธุ์มาปล่อยไว้ ซึ่งปัจจุบันได้มีชาวประมงจับปลาบึกขนาดน้ำหนักกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมได้อยู่เสมอ และผลพลอยได้จากการสร้างเขื่อนที่เห็นเด่นชัดอีกอย่างก็คือการท่องเที่ยวเรือของเรามุ่งหน้าแล่นลึกเข้าสู่ใจกลางทะเลสาบ มันเป็นสถานที่สุดท้ายในวันนี้ที่ถูกบรรจุอยู่ในแผนการเดินทางของพวกเรา เขื่อนแก่งกระจานจะมีภูมิลักษณ์เช่นเดียวกับเขื่อนอีกหลายแห่งในประเทศ ที่ภายหลังจากการกั้นเขื่อน พื้นที่ด้านหน้าแนวสันเขื่อนจะเกิดเป็นทะเลสาบที่มีทัศนียภาพอันสวยงาม พื้นน้ำกว้างไกลสุดสายตา ประดับประดาด้วยเกาะแก่งน้อยใหญ่ คือภาพฝันที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาสัมผัสอยู่เสมอ คุณชำนาญได้ชี้ชวนให้เราดูเกาะต่างๆ พร้อมทั้งอธิบายถึงความสำคัญ รวมทั้งสั่งการให้นายท้ายนำเรือเข้าเทียบฝั่งหรือชะลอความเร็ว เมื่อเรือวิ่งเข้าใกล้เกาะที่มีเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เช่นที่เกาะราชบุรี ซึ่งเป็นเกาะที่มีลิงอาศัยอยู่ฝูงใหญ่
ขึ้นเรือแล้วล่ะเก๋
ผมไม่มีอาหาร
เสียใจด้วยนะวันนี้ไม่ได้พกมา เฮ้ยถ้ามันโดดขึ้นเรือไปกับเราจะทำไง
ตลอดระยะเวลาที่อยู่ภายในทะเลสาบ พวกเราต้องผจญกับเม็ดฝนที่โปรยตัวลงมาอยู่เป็นระยะ แม้มันจะสร้างความยุ่งยากอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคใหญ่หลวงให้เราแต่อย่างไร พวกเราได้จอดเรือแวะลงไปเดินเที่ยวที่เกาะหลายแห่ง เช่นที่เกาะไผ่เขียว ซึ่งที่เกาะแห่งนี้ในช่วงที่มีน้ำขึ้นเต็ม ที่เกาะทั้งเกาะจะจมหายลงไป เหลือเพียงต้นไผ่สองกอที่ตั้งอยู่ใจกลางเกาะโผล่ยอดมาให้เห็นเท่านั้น คุณแป๋งบอกกับพวกเราว่า สิ่งน่าสนใจบนเกาะเหล่านี้ที่คนทั่วไปมักมองข้าม คือพันไม้ชนิดต่างๆ ซึ่งขึ้นอยู่บนเกาะ เพราะแต่เดิมก่อนเกิดการท่วมขังของสายน้ำ เกาะที่เห็นคือยอดเขาที่มีระดับความสูงหลายร้อยเมตร ดังนั้นจึงอาจพบพันธุ์พืชดั้งเดิมที่ขึ้นปกคลุมอยู่ ซึ่งเป็นพันธุ์ไม้ที่เติบโตบนยอดเขา และไม่สามารถหาชมได้ง่ายนักบนพื้นราบทั่วไปขณะที่เรือของเราวิ่งผ่านบริเวณหัวแหลมตอนหนึ่ง พวกเราได้พบกับกลุ่มเด็กชายสี่ห้าคนกำลังตกปลาอยู่ จึงได้จอดเรือแวะเข้าไปดู การตกปลาเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาที่แก่งกระจาน ในแต่ละปีจะมีนักตกปลาจำนวนมากเดินทางมาที่นี่พร้อมคันเบ็ดคู่มือ โดยมีจุดหมายอยู่ที่ปลานักล่าสองชนิดที่พบอาศัยหากินอยู่อย่างชุกชุม คือปลากระสูบและชะโด พวกเราใช้เวลาล่องเรืออยู่ประมาณชั่วโมงเศษก็กลับขึ้นฝั่ง เพราะสายฝนเริ่มจะตกหนาเม็ด และคลื่นลมก็เริ่มรุนแรงทุกขณะเย็นวันนี้พวกเรากลับไปที่ร้านแก่งเพชรอีกครั้งเพื่อทานอาหารค่ำ ซึ่งอาหารส่วนใหญ่จะปรุงจากสัตว์น้ำที่จับมาได้จากทะเลสาบแห่งนี้
ลงลงประมาณห้าตัวพี่
พี่อันนี้โลประมาณเท่าไหร่คะ